พาไปเบิ่งไก่ป่าที่ลงมาจากถึงภูนะครับนะ ใส่ก็ลุงมันลุงเห็นได้ใส่ครับ
ตอนแรก
ไปเบิ่งกันนะครับ
ต้นมะขามเหมือนตามลำ
โอ้โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นั่นแหละ
โอ้นี่ไก่ป่าเลยเนาะ
เออนั่นคือป้านั่นแหละ
โอ้ อย่างเนี้ยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ
เขาใกล้ๆบ่ได้ใกล้กันนี้ได้แล้ว
แม่นบ่ครับโอ้โอ้ครับพี่น้องครับนี่ไก่ป่านะพี่น้องนะที่ขึ้นมาจากถึงภูครับ มาหาตัวแม่ท่านพี่น้อง นี่นะครับนะขึ้นมา ลงมาจากนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวน้ำกันนะครับเนาะ ขาดำๆนะพี่น้องนะ เอ๊ะมันโตบ่คือไก่บ้านเหมือนมันจอยๆเนาะครับเนาะจอยสูงเนาะ
ใจห่างกันยาวหัวเปียแล้ว
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่สวนลุงก่อนนะพี่น้องนะ ผมมาเล่นน้ำเล้านะครับเนาะ เพื่อโชคดีได้เห็นไก่ป่าครับพี่น้องครับเมื่อนี้ เพราะว่าอย่างที่ครับ นี่ สวนของเรานะครับเนาะ เราพี่น้องเบื้องนี่ครับบัดนี้ครับ ฟังทั้งนี้ เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะพี่น้องนะนี่ครับป้ายเห็นเลยนะครับเนาะ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ซึ่งนี่ครับ ตรงนี้เป็นภูเขียวนะพี่น้องนะภูลูกบักใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ นี่แหละครับไก่ป่าหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆที่ลงมาเล่นน้ำสัตว์บ้านนะครับเนาะ ครับ ซึ่งลุงเราก็ เลี้ยงไก่ไว้ในนี่ครับพี่น้องครับ เลี้ยงไก่ไว้ในนี่นะครับเนาะเลี้ยงไก่ไว้ในบริเวณพื้นที่ของเรานี่แหละครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติว่าท่านพี่น้อง สัตว์ป่ามาเล่นน้ำกันนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาไปเล่นน้ำลุงก่อนนะครับเนาะ ผู้ชายซึ่งมีความสุขกับธรรมชาติครับพี่น้องครับ ในวัยหลังเกษียณนะครับเนาะตอนนี้เราก็อายุ60กว่าครับ มีความสุขกับธรรมชาติป่าเขาครับ ปลูกผักเลี้ยงปลากินเองครับพี่น้องครับ ปลอดสารพิษล้วนๆว่าซั่นละว่า ไปครับเล่นน้ำลุงก่อนน้ำกันเนาะครับเนาะ ผู้ใดมัก กินกับลาบงัวเนาะลุงเนาะกับเรานะครับโอ้คักหลายครับ มึงนะพี่น้องนะ เราเฮ็ดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างอะเลยครับพี่น้องดีหลายครับ สำหรับ สวนลุงก่อนนะครับเนาะ สวนติดภูติดเขาได้พี่น้องนะนี่นะครับ นี่ก็คือภูเขียว ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ครับบริเวณที่เขาอยู่นี่คือบ้านแก้งตาไซอำเภอเกษตรจังหวัดชัยภูมิเนาะลุงก่อนเนาะ
แม่น
ครับครับ ครับพี่น้องเขามาเบิ่งว่าอยู่แบบลุงก่อนนี่ดีจังไดเนาะครับเนาะท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เป็นสวนแบบผสมผสานของลุงก่อนครับเฮ็ดไว้ดีครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อชีวิตหลังเกษียณของเราครับ แทบบ่ต้องซื้อจากอย่างเอารถครับของผักนางหางหญ้าของอยู่ของกิน ปูปลาเนาะลุงเนาะ ครับจากที่ว่างไหนดีครับปูปลานี่ก็อุดมสมบูรณ์
ก็ได้
ลุงก็ที่ดีได้เปรียบแน่คือได้น้ำมาจากภูเขานะครับเนาะ ได้น้ำมาจากภูเขาเอาลงมาไว้สระ โอ้สุดยอดเลยผม สอนเลยครับ ได้น้ำมาจากภูจากเขา
ทำง่าย
นี่แหละมั้งครับเสียเทพืชผักงามเป็นพิเศษนะมาน้ำมาจากภูเขาดิบ่ฮะ
มันมีแต่ธาตุ
ครับมีแร่ธาตุเนาะ นี่ซอยหน้าที่ซอยได้ลุงเนาะซอยได้บ่ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ซอยได้นะครับเนาะเมืองเรางามไหมครับไหมงาม
น้ำมันเย็น
ครับ ครับ คือเจ้าบ้านน่ะมันเย็นซุ่มนะครับเนาะน้ำมันเย็น
น้ำมันเย็น
โอ้ครับครับครับ ครับน้ำนี่ทั้งเบิดนี่คือมาจากภูเขาเนี่ยเนาะลุงเนาะ
แม่นมาจากภูเขา
ครับ ครับพี่น้องน้ำทั้งเบิดนี่นะพี่น้องเด้อในสระในนี่ครับลูกนี่แล้วก็ลูกใต้นะครับเนาะ
แม่นบ่มีสาร
ครับ
พิษอิหยังทั้งสิ้นเลย
มาจากเขาลูกนี่นะครับเด้อ โอ้เขียวนะลุงเนาะเขียวย่งเลยครับมันที่มีความเขียว ผมว่าที่มีแร่ธาตุทั้งอาหารหลายขนาดนี้นะ น้ำมันเขียวครับ โอ้ครับสะอ่อนนะพี่น้องเนาะ ครับ ลุงก่อนกับป้านุ้งครับ
ใน อยู่ไม่กิน
ผู้ใดมัก กินกับลาบงัวนะลุงเนาะกับเรานะครับโอ้คักหลายครับ มึงนะพี่น้องนะ เราเฮ็ดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างอะรถครับพี่น้องดีหลายครับ สำหรับ สวนลุงก่อนนะครับเนาะ ปลาคอป่ะครับเนี่ยปลาคอนี่นะบุยขึ้นมาเลยนะ
รู้ว่าอยู่หนองนี่ตัวหาพี่เนาะ
แม่นป่ะครับ
แม่นปลาดุกไป มึงจะน้ำผู้นี้เลย
ครับ โอ้เห็นแล้วก็สวรรค์อยู่ครับลุง
เนี่ย
คืออย่างครับ
คันมันเป็นบ่เป็นอันหน่วยบ่เป็น เอาเหล็กอีหยังก็ได้บ่มีเกี่ยวซับรถน่ะ
แล้วมัน
เป็นหน่วย
เอ้า นี่คือเทคนิคพิเศษเลยนะครับเนาะ
พิเศษเหรอ
พิเศษ <laughs> คันว่าเป็นหน่วยคือเอาของมีคมเสียบเข้าไป
มันที่เป็นสายที่ละมันเป็นสายไปคอยเป็นคอสายแล้วมันบ่มีหน่วยแม่ง
โอ้ เจ้า
เอาตะปูก็ได้มาตี
ครับของมีคมจากหน่อย
ว่าเป็นเหล็ก
ที่เป็นโลหะเป็นเหล็กเป็นอย่างไรเด้
เป็นเหล็ก
ปั๊บเข้าไป
รับเขารถเป็นที่เกิดหน่วย
อันนี้แน่นอน
แน่นอน
โอ้ครับครับโอ้
<laughs> บ่
บ่เคยได้ยินก็ได้ยินนะครับเนาะ
ฟันแบบตัวทิมรถ
ครับ
มันที่เป็นของมันเองเนาะ
ครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว เป็นในลุงบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา หน้าหนาว
เอาหน้าหนาวมันก็ เย็นธรรมชาติอยู่ดอกบ้านเฮามันบ่แม่นเย็นแห้งมันเย็น เย็นซุ่ม
เย็นซุ่มมันบ่ครับ
เย็นซุ่ม
โอ้ครับ
ถ้าไปข้างนอกคันลมมาเย็นแห้งน่ะปากที่แตกที่มนเสียงเบิด
<laughs>
มาเฮามาขึ้นทางอีสานเนี่ยแล้ว
ครับโอ้ว่าง่ายๆเย็นซุ่มนะครับเนาะ
เย็นซุ่ม
โอ้ครับ
เย็นแห้ง
เย็นซุ่มกับซุ่มเย็นนี่แหละนะครับเนาะ
เย็นเย็นซุ่ม คันข้างนอกเย็นเนี่ยเย็นแห้งลมพัดน้ำที่บ่มีอากาศมันที่บ่มีต้นไม้ต้นไหนมันที่บ่ไหลคือแถวเฮา
ครับ ว่าง่ายๆพื้นที่เฮา
พื้นที่ของเฮามันให้
ครับพื้นที่ให้นะครับเนาะ
สังเกตคนภาคเหนือหนาวอยู่หน้าหนาวเขาไม่คนแตกเด้
ครับ เพราะว่าเขาเย็นซุ่มคือจะว่าเนี่ยบ่
มันบ่มันเย็นแห้ง
โอ้มันอยู่ติดกับภูกับเขาแบบนี้นะครับเนาะ โอ้ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับแบบนี้ก็ได้
เขาได้เปรียบเขาหลาย
ครับ
ออกจากนอกไปออกจากอำเภอเกษตรไปในเย็นสิโลนสิมน
<laughs> โอ้กับน้ำที่เราใส่อยู่ในสระในการเกษตรของเราเนี่ยคือมาจากภูนะครับเนาะ โอ้ บอกยังไงนี่ บืดยืดกินนะครับเฮ็ดจังซั่นเนาะ
บ่
เฮ็ดจังซี่บืดยืดกินเลยเหลียวเบิ่งแล้ว ผักนางหางหญ้า
แบบพอเพียง
แบบพอเพียงนะครับเนาะ
ก็กินผักกินหญ้ากินนั้นก็เฮ็ดได้
โคกหนองแล้วก็นาเนาะครับเนาะนาอยู่ใต้นี่เนาะโคกหนองนาเลยใช่ไหมครับ โอ้ครับ
กินปลาเขาก็กิน
ครับสะออนไหลพี่น้องไง บรรยากาศดีไรครับพี่น้องครับ ทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ ปลานี่เป็นปลาธรรมชาติหรือว่าปลาเลี้ยงน้ำครับลุง
ปลาธรรมชาติ
โอ้ เราได้ปล่อยเนี่ยบ่ครับได้ปล่อยมาใส่กันโอ้ปล่อยเนี่ยแต่ว่ามาจากธรรมชาติบืนมาน้ำเนาะครับเนาะ
ปลาลูกปลาคอก็บ่ได้ปล่อยหรอก
โอ้ปลาดุกปลาคอ
ปลานิ้นปลาไหนก็ปล่อย
โอ้
กระแพ
โอ้กระแพนะครับเนาะ ว่าง่ายๆก็คือปลาบืนมาจากธรรมชาติเขาเนาะปลาบืนมาเราก็ปล่อยน้ำเนี่ยพวกปลานิ้นปลาหยังครับ
ปลานิ้นก็หลายอยู่
ครับครับ มันอยู่ร่วมกันได้นะครับเนาะปลานิ้นปลาคอไปยังนะครับ
ปล่อยเล่นคือดอกปล่อยเบิ่งปล่อย
ครับ ส้มโอส้มโอนี่เป็น ส้มโอแนวใดครับเนี่ยพันธุ์เนี่ย
โอ้อันนี้ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามนี่โดนปานใดแล้วครับถ้าปลูกอะ
7 เดือน
โธ่7 เดือนนี่ หายห่วงเลยแบบนี้นะครับเนาะ7 เดือนเนี่ย
7 เดือน
ครับโอ้ นี่อาศัยน้ำจากนี่เห็นบ่ครับอาศัยน้ำ
งั้นใส่น้ำจากขึ้นบ่อ
จากพื้นบ่อ เขาต้องหดบ่ครับเขาจำเป็นต้องหดต้องหยังบ่
ช่วงน้อยๆเขาก็หด
โอ้
หดน้ำใส่ปุ๋ยช่วงมันใหญ่ขึ้นมาเขาก็ให้มันดูดกินในบ่อเขานี่ละ
คือบ่จำเป็นต้องหดน้ำแล้วบัดนี้
บ่
โอ้ครับ
ซุ่ม
เอ๊ะมันดีจังซี่บัดนี้นะครับเนาะถ้ามีบ่ออยู่ใกล้
ดินอุ้มน้ำแล้วมันก็ปล่อยธรรมชาติไป
ๆครับ ไง
ข้าวใหญ่ทับทิมสยาม แดงผู้คิง
ที่ปลูกกันอยู่นะครับเนาะ
แม่น ทองดี แดงเวียดนาม
โอ้
ปลูกทุกพันธุ์ปลูก ไว้ลูกไข่ลาน
ครับ อันนี้นี่
ประกาศ ไต้หวัน
โอ้ผักกาดไต้หวัน
<laughs>
โอ้ครับ อันนี้นี่ส่วนมากเอาไปเฮ็ดหยังกินเนาะครับผักกาดนั่นนะฮะ
ผัดน้ำมันหอยใช่แล้ว
ผัดน้ำมันหอยนะโอ้ครับ หรือผู้ใดมักกินกับแจ่วกับจุเฮานี่ก็ได้คือกัน
กินได้กินได้
ครับ
รสชาติจืดๆ
โอ้ครับ ผมบ่ค่อยเห็นนั่นน่ะผักกาดอันนี้ แต่นี่นี่บ่ต้องบอกนะครับแกงใส่หน่อไม้นะลุงเนาะแกงใส่หน่อไม้หรืออ่อมนะผักชีลาวเฮาน่ะนะ
เออตั้งปลามีปลาผักกระแยงแกงใส่หน่อไม้ไฟมัก
โอ้เบิดเท่านั้นแหละ แม่นบ่ครับ
ปลาแยงหนาตึ๊บ
ปลากระแยงก็มีบ่ครับปกติบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีนะกระแยงเนาะ
แม่น บ่มี
โอ้ครับพี่น้องไปเบิ่งกระแยงนำเราจักหน่อยครับ โอ้ครับครับ
ปลูกง่ายๆ
แม่นบ่ครับ โอ้สะอ่อนหลายครับพี่น้อง บ่เน้นขายบ่เน้นหยังมันบ่ลุง
บ่
เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินเนาะครับเนาะ หรือว่าถ้ามากมายเกินไปเฮาก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปแน่
พี่น้องอยากจะกินก็เอากิน้
ครับโอ ครับ นี่กระแยงมันบ่ครับเนี่ยโอ้นี่นะ
ผักปลาผักกระแยง
โถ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  งามหลายครับโอ้
ผักกระแยงกินได้ปลอดสาร
ครับ เข้าท่าขนาดเลยเนาะ
อยากได้ไม่เก็บไปเลย
ครับ ครับ
บ่ขาย
โอ้ครับเราใจดีขนาดเลยพี่น้อง อยากได้เก็บเอาเด้อว่าซั่น ครับ สะอาดนะครับเนาะ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อลุงนะเดี๋ยวเมื่อใดคิด อยากกินแกงหน่อไม้สิแวะมาเอาอยู่ครับ
เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาไปกินนะ
ครับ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  โอ้สะอ่อนอะไรมันส้มโอ7 เดือนนะครับเนาะว่ามัน
อันนี้ท้องดี
ครับอันนี้ท้องดีนะครับเนาะ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ได้ผลดีขนาด
ท้องดี7 เดือนสมหัวแล้ว
ครับ ถือว่าสมบูรณ์ดีขนาดครับ ลุงได้เฮ็ดอ้อยน้ำเพิ่นมาสักครับเนี่ย
บ่
อ้อยบ่ได้เฮ็ดนะครับเนาะ
บ่
ครับโอ้แปลงข้างๆนี่เป็นของเพิ่นนะครับเนาะแปลงอ้อยนะครับ
เพิ่นของเพิ่น
ครับโอ้ครับพี่น้อง ข้างๆให้ลุงก่อนนี่ครับเป็นสวนอ้อยนะครับเด้อ
แต่ต้นสมบูรณ์ของปลูกพริกบ่ได้กินเพิ่นเนาะ
ครับ โอ้ คือว่าแบบพออยู่พอกินนะครับเนาะเฮ็ดแบบนี้บ่เดือดร้อนบ่หยังเลย
บ่ได้เดือดร้อน
ครับบ่เดือดร้อน โอ้เบิ่งผักสดๆด้วยครับป้าโอ้ งามหลายนะครับเนาะ
บ่ได้ใส่หยังมีแต่ปุ๋ย
ปลอดสารบ่
ครับ
คอกใส่
อันนี้ได้ใส่สารเคมีได้ใส่หยังบ่ครับเนี่ย
บ่บ่ใส่ขี้หมู
บ่ใส่แต่ขี้ควาย
แม่นบ่ครับ
ขี้งัวขี้ควายไป
กิ่งไว้ก็โอ้ครับดีหลายครับ ธรรมชาติขนาดเนาะ
ธรรมชาติ
แบบนี้คือหายห่วงเรื่องสารเคมีเนาะ
บ่มีหยังแล้ว
ครับ โอ้ครับครับ
บ่ต้อง
ครับพี่น้องครับมาสะอ่อนแปลงผักน้ำกันเนาะครับเนาะ นี่ผักปลอดสารมาท่านครับเรา เอาใส่แต่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้หยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะขี้หมูขี้หยังพี่น้อง
ไก่เห็นไปจัง
ครับ โอ้พี่น้องครับ ต้องบอกว่า เข้าท่าขนาดครับพี่น้องครับ เข้าท่าเลยเนาะครับเนาะ โอ้สะอ่อนใส่กันนะพี่น้องเด้อ นี่ก็มีหอมป้อมนะครับเนาะ หอมป้อม หอมบัวหอมหยังคะน้าก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ ผักชีลาวเขานะครับเนาะ โอ้
กินพริกก็กินพริกปลอดสาร
ครับ ครับ โอ้ครับ งามขนาดครับลุง เบิดเท่านั้นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเนาะบักพริกบักหยังเนาะโอ้งามเลยครับ
เสมอกินบ่ได้ซื้อ
ครับ
อยากกินบักเขียวก็ปลูกใส่ต้นสมโอเฮา ยาฆ่าบ้งใส่มือเอา
ครับ ลุงกอดเฮานี่ก่อนหน้านี้ก็เป็นสมาชิกอบตมาก่อนแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะลุงเนาะแล้วก็เกษียณตัวเองออกมา อยู่กับธรรมชาติครับ อยู่กับธรรมชาติกับป่ากับเขา มีความสุขเนาะลุงเนาะ
มีความสุข
ครับ โอ้ บ่มีบ่ได้หรอกครับ ผมเบิ่งแล้วแบบนี้ต้องมีความสุขคักๆเลย <laughs> ครับเนาะเบิ่งแล้ว
ล้างออก
สบายใจครับโอ้
ล้างออก
ทุกสิ่งทุกอย่าง
3ปีก็ได้กินไว้แล้ว
โอ้ครับส้มโอเขานี่ก็ประมาณ
4 ปี
4 ปีได้กินหน่วยนะครับเนาะถ้าอุดมสมบูรณ์นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
โอ้ผมว่างามเลยครับขั้นป่านเนี่ย
2 เดือน 3 เดือนก็ได้ปี
ครับ โอ้
หัวหน้าผมบัวได้พริกได้สีเขียว
คือ เอาใส่หม้องเดียวกันเลย
แม่น
ครับโอ้ อาศัยว่า ที่อินวันมาใส่ไหมสามอย่าง
สามอย่างมีอะไรมันอยู่กับเขาได้ที่สามารถเพิ่มเริ่มลูกที่ปลูกกับเขาได้เนี่ยปล่อยปลูกนกกันไปรด
ครับ
มันบ่ตีกันคือคนหรอก
โอ้แบบนี้เลยครับคือว่าปลูกไว้น้ำกัน กินไปกินไปพืชยืนไอ้ไม้ยืนต้นก็มันง่ายไปก็เรื่องมันแต่ว่าซุ้มบักพริกบักเขียมันก็ที่
เบิดอายุเขามันไป
เบิดอายุไป
แม่น
ตายไปนะครับเนาะเราพวกต้นไม้ยืนต้นเขาก็ที่ง่ายไป ตามระเบียบมันนะครับเนาะ
ถ้าเขาเย่แล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังกับเขาอีก
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นวิธีการนะพี่น้องนะ
บ่อึดถ้าเฮ็ดแบบนี้
ครับ เฮ็ดแบบนี้นี่คือบ่อึดอยู่จินเนี่ยเนาะลุงนะครับครับ โอ้คักครับคัก เข้าท่าขนาด ครับมื้อนี้ก็เป็นการพาพี่น้องมาเที่ยวป่าเที่ยวเขานะพี่น้องเนาะ มาเล่นนำลุงกรป้านงครับพี่น้อง ซึ่งเราเป็นคนจิตใจดีหลายนะครับเนาะมีน้ำใจครับ แบ่งผักนางหางหญ้าให้ผมมากินนำครับพี่น้องครับ มื้อนี้นอกจากพาพี่น้องมาเล่นนำลุงกรแล้ว ได้มาพ้อไก่ป่าครับพี่น้อง แต่ว่าบังเอิญเนาะครับเนาะ กล้องก็จังเห็นนี่แหละครับจับภาพบ่ได้ครับพี่น้อง เสียดายอยู่ครับอยากให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะครับเนาะ โอ้ เป็นอหย่างที่ตื่นเต้นดีครับพี่น้องครับ สัตว์ป่าลงมาเล่นกับสัตว์บ้านเนาะครับเนาะ ซึ่งมันก็บ่แปลกครับเพราะว่าสวนของลุงกรนี่อยู่ติดภูเขานะครับเนาะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับที่สัตว์ป่าเนาะเป็นต้นว่าไก่ป่า สิลงมาเล่นนำไก่บ้านครับ บางเทื่อ มาไข่ใส่น้ำมาสั่นครับ ไข่ใส่หางเดียวกันแต่มันก็บ่ยั้งมาสั่นละว่าเพราะว่ามันฟักแล้วมันตายครับพี่น้องครับ ลูกเจี๊ยบหรือว่าไก่น้อยมันตายนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ผมกับลุงกรก้าวไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องพาไปเบิ่งไก่ป่าที่ลงมาจากเมืองภูนะครับได้
ได้
ใส่ก็ลุงมันลุงเห็นได้ใส่ครับ
ตอนแรกสุด
ไปเบิ่งกันนะครับ
ต้นมะขามเหมือนขามดำ
โอ้โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นั่นแหละ
โอ้นี่ไก่ป่าเลยเนาะ
นั่นคือป้านั่นแหละ
โอ้เพียงเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันนะ
เขาใกล้ๆบ่ได้ใกล้กันนี้ได้แล้ว
เป็นบ่ครับโอ้โอ้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปหนีไว้เลยบ่ครับเนี่ย โอ้ เพิ่นมาหาตัวแม่ติลุง
แม่น
โอ้ นี่ไก่ป่าตัวผู้เลยนะครับเนาะ
แม่น
โอ้ มัน เอ๊ะ มันโตบ่คือไก่บ้านแหม มันจ่อยๆ เนาะครับเนาะ จ่อยสูงเนาะ
จ่อยหางยาวๆ หัวเปียๆ แล้ว
โอ้ หม่องอยู่หม่องเซาลาวก็ดีหลาย จั่งเห็นนี่แหละครับ โอ้
คนขี้คร้านต้องเฮ็ดแบบนี้
บ่ <laughs> บ่ครับ บ่ ลุงบ่ขี้คร้านครับ สุดยอดเลย ผมมักครับแบบนี้